เมื่อคืนก็ฝนตกนะครับ ก็จุงกะ จุงกะ ไม่เอา บองโอน กุบกุบกันเนี่ยครับ <coughs> ฝนตกมานิดหน่อยครับ โอ้ เบิ่งครับ บ่พอเปียกเลย ซุ่มซื่อๆ เดี๋ยวต้องไปดูที่บ่อครับ ว่าเป็นยังไง อาการ มันจะลื่นไหม เดี๋ยวจะ <coughs> ตามไปดูที่บ่อครับ ฝนตกแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวเช็คความพร้อมก่อน เดินรอบรถก่อนครับ มียางรั่วหรือเปล่า มีอะไรผิดปกติบ้างครับ โอ้โห เสียดาย ไม่เป็นไรครับ ยางมันจะหมดแล้วแหละ ตัวนี้ทนมากเลยนะ น่าจะ 2 ปีแล้วมั้ง งออีกแล้วครับ บังฝุ่นนี่ ไม่ได้ทรงอีกแล้ว เจอดิน นี่ ข้างนี้ก็ยิ่งแต่งอเลย ผม โอ้ นอนอยู่ในห้องนึกว่าจะตกแรงครับ <coughs> ตอนเช้ามา โอ้โห บ่อคงน้ำท่วมแล้วมั้ง ที่ไหนได้ ไม่มีน้ำเลย <coughs> เนี่ย เฮ็ดอะไรครับ โอเคครับ เดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้าครับ เจอกันแน่นอนนะครับ ไปดูที่บ่อว่าจะวิ่งได้ไหมครับ เป็นยังไงครับ โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ